ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูเนาะพอดีมือใหม่นะครับเขาทักมา สอบถามนะครับ หลายท่านเลยเนาะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าๆแล้วก็คงไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็ หัววาล์วนะครับเขาบอกว่าเขาเติมลมครั้งแรกนะครับ ลมมันออก ตรงนี้นะครับ แก้ยังไงส่วนมากมือใหม่จะเจอทุกคนนะครับ ส่วนมากพอได้ไปปุ๊บก็เล่นจนลมหมดนะครับ แล้วพอมาเติมปุ๊บมันเติมไม่ได้นะครับ ลมมันก็ออกที่หัววาล์วนะครับ อันนี้หัววาล์วเก่าเนาะก็เอามา เป็นตัวประกอบเฉยๆเนาะ มันเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งหัวสแตนเลสหัวทองเหลืองนะครับ อันนี้รุ่นเก่ามันเป็นหัวปีเนียมเนาะ ก็คือถ้าเราเล่นลมหมดนะครับ มันจะเติมยากมากเลยนะครับ มันจะออกรูนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นชุดวาล์วสร้างหรือว่าชุดโมวาล์วที่ผมขายไปนะครับ มันก็จะปิดลมยากเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ชุดแกนแกนวาล์วของชุดโมกับแกนวาล์ววาล์วสร้างนะครับ มันจะขนาด เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะปิดลมยากนะครับสำหรับคนที่ เล่นวาล์วเยอรมันอยู่แล้วแล้วมาใส่ชุดโมนะครับ ก็ทักมาถามเหมือนกันว่าทำไมมันเติมลมไม่ได้มันออกตรงนี้นะครับ มันเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่หน้ายางนะครับ มันจะปิดลมอยู่ที่ ประมาณ หกเจ็ดร้อยขึ้นไปนะครับ มันถึงจะปิดสนิทเนาะ แล้วมือใหม่ทำยังไงจะเติมยังไง เราเล่นจนหมดแล้วเนาะมันรั่วแล้วนะครับ ก็ถ้ามีเพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อน เอาคีมดึงแกนนะครับ แล้วก็สูบ สูบเร็วๆนะครับ สูบเร็วๆให้จนลมได้ถึงหกเจ็ดร้อยแล้วถึงปล่อยนะครับ ถ้าเราได้สามสี่ร้อยแล้ว เมื่อยแล้วเราปล่อยนะครับ มันก็รั่วออกหมดนะครับ มันก็ ทำให้เติมยากนะครับ ชุดโมก็เหมือนกันนะครับ ชุดโมก็ต้องใช้ดึงนะครับ แล้วถ้าไม่มีเพื่อนทำไง ไม่มีเพื่อนก็ ถ้ามีสปริงนะครับ ก็เอาสปริงสวม เข้าไปแล้วก็เอาคีมล็อกหนีบหนีบตรงปลายนะครับ แล้วก็ห้อยไว้เนาะแล้วก็เติมนะครับ เติมให้ได้ถึงหกเจ็ดร้อยนะครับ ถึงจะปล่อยได้นะครับ ไอ้ พี ซี พี พวกนี้นะครับ มันจะ มันจะปิดที่หกเจ็ดร้อยโดยเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่ที่มาเล่นเคยเล่นลมสามร้อย ห้าร้อยแล้วขยับมาเล่นแรงดันสูงก็จะเจอปัญหานี้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นปกตินะครับ มันจะปิดอยู่ที่ หกเจ็ดร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ อย่าให้ลมต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ พอถึง หนึ่งพัน ก็เติมได้เลยนะไม่ต้องเล่นจนหมดนะครับ ถ้าเล่นจนหมดแล้ว มันก็จะเติมยาก แล้วก็อย่างที่ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าเหล็กเล็กมันไหลนะครับ มันก็จะเป็นที่ตัวนี้นะ อันนี้ผมเอาแหวนออกหมดแล้วเนาะอันนี้มันเป็นตัวเก่าเนาะเป็นซากมันเอามา อธิบายเนาะก็คือมันจะเป็นที่หน้าซุปเปอร์ลีนี้นะครับ มันจะยุบตามอายุการใช้งานนะ บางคนยุบเยอะยุบน้อย เล็กปรับนอกก็เหมือนกันนะเล็กปรับนอกที่ใช้ขันเข้านะครับที่ตั้งอ่ะมันตัวนี้มันก็จะเป็นรอย หรือบางทีมันก็หลุดไปเลยก็มีนะครับถ้าเกิดมันยังเป็นไม่เยอะนะครับถ้ามันเป็นรอยเราก็ถอดมาขัดเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดให้มันเรียบก็ใช้ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วถ้ามันหลุดหายทำยังไงไอตัวหลุดหายเนี่ยส่วนมากจะเจอในตัวปรับนอกนะครับที่มันมันจะหลุดหายนะครับ ถ้ามันหลุดหาย จริงๆเขาก็มีขายนะแต่ถ้าใครมีแกนวาล์วเก่าๆอยู่แล้วนะแกนวาล์วอย่างนี้นะก็เอาตัวนี้เลยนะครับ ตอกอัดเข้าไปเลยนะครับตอกอัดเข้าไปในรูนี้เลยนะ อัดเข้าไปแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็ขัดให้เรียบเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องหาซื้อใหม่เนาะถ้าเรามีแกนวาล์ว แบบนี้นะส่วนมากเวลาเราซื้อวาล์วเขาก็จะแถมมาให้อันสองอันนะครับก็จะมีที่ไม่ได้ใช้อยู่ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เราตัดไปแล้วยังสามารถใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้นะครับไม่มีผลนะเราจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะแต่งใหม่เพื่อให้สปริงมันเข้าแล้วก็เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครเล็กไหลนะครับแล้วหาซุปเปอร์ลีนไม่ได้ก็ลองลองวิธีนี้ดูเนาะก็คือมันมีของอยู่แล้วมันใกล้ตัวนะครับก็ ก็เอาไปอัดแล้วก็ขัดให้มันเรียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มี ถามมาอีกนะครับ ว่า เกจมันติด ติดใต้ท้องเราจะสลับกับ safety ได้ไหมมันสลับได้นะครับแต่ว่าต้องตาร์ฟเกลียวตัวนี้ใหม่ ให้เท่ากับ เกจนะครับตัวนี้มันจะคนละเกลียวกันเนาะ เกลียวมันจะไม่เท่ากัน ก็ย้ายได้แต่ว่าต้องทำเกลียวใหม่นะครับ เกลียวมันจะเพี้ยนกันอยู่นิดนึงนะครับ เราต้องตาร์ฟเกลียวใหม่นะครับ จะย้ายไว้ฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องตาร์ฟเกลียวใหม่แล้วก็หาซื้อตัวหนอนมาอุดตัวเก่า เพราะว่า safety มันจะใส่ไม่ได้นะครับเกลียวมันจะ มันจะเพี้ยนกันอยู่นิดนึงนะครับ ก็สำหรับเล็กเนาะว่าย้ายตำแหน่งได้ไหมย้ายได้นะครับแต่ถ้าเป็น quick กับเกจ quick กับเกจเนี่ยเราสามารถย้ายได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกลียวเดียวกันนะครับ ก็โอเคเนาะพักนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ติด งานประจำอยู่นะครับก็ห่างเหินไปสักพักนึงก็จะพยายามมาทำคลิปบ่อยๆนะครับก็ถ้าใครติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับเออแล้วผมมี โหลดงานดิบนะครับมันไม่ใช่มันเป็นปีเนียมที่ทำโหลดนะครับผมว่าจะเอามาขายเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองลองคอมเมนต์มานะว่าสนใจนะก็คือผมจะขายมันเป็นมันเป็นโหลดดิบเนาะมันเป็นอลูมิเนียมที่สำหรับทำโหลด ก็คือใครซื้อจากผมผมก็จะมีแบบแถมไปให้ด้วยนะครับก็คือแบบ ระยะกัดยังไงเซาะยังไงอย่างเงี้ยเผื่อใครซื้อไปก็ ก็ไปกัดตามแบบได้เลย ใครมีเครื่องมือก็เผื่อใครมีเครื่องมือที่สนใจอยากจะไปลองทำเองเนาะ เมื่อก่อนผมทำผมก็ใช้สว่านแท่นนะครับ แล้วก็ซื้อตัวสไลด์เล็กๆนะครับ มากัด ก็ใช้ได้นะ แต่งานมันจะสู้สวยเนียนสู้เครื่อง milling ไม่ได้ หรือใครมีเครื่อง milling อยู่แล้วอยากจะเอาไปลองทำดูก็ ลองคอมเมนต์มาเนาะ ถ้าถ้ามีคนสนใจผมก็จะได้เอามาขายนะครับ มันก็จะเป็นโหลดโหลด มันเป็นอลูมิเนียมสำหรับทำโหลดเป็นงานดิบที่ยังไม่ได้กัดอะไรเลยนะครับ ก็คือตัดไว้ ตัดไว้เป็นท่อนท่อนท่อนไว้นะครับ ก็ราคาหลักร้อยเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ว่าสนใจเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะเอามาลงขายให้เนาะ ขายพร้อมแบบเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ตอบช้าตอบเร็วบ้างก็ต้องขออภัย ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิม ก็โอเคครับ ไปแล้วครับ